เป็นแหล่งกำเนิดของชาไข่มุกเลย ปี 1983 ซึ่งเธอเป็นคนคิดค้นจากร้านนี้ แล้วเป็นยังไงต้องถามเธอ The origin of Paul Milk Tea ใจมากๆเลยข้างในเป็นยังไง
การตกแต่งร้านก็พยายามจะสื่อสารกับลูกค้าในเรื่องของการชงชา แล้วก็การทำไข่มุกค่ะ เห็นภาพปุ๊บรู้สึกปั๊บว่าทางร้านพิถีพิถันทุกกระบวนการเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ตั้งใจตั้งแต่การเลือกทำเลของร้าน ให้ใกล้กับร้านเดิมที่เปิดมาก่อน ที่จะขายเป็นชานมไข่มุกค่ะ เพื่อให้ลูกค้าหาได้ง่าย จนตอนนี้มีลูกค้าประจำที่เหนียวแน่นกันมาตลอด 30 กว่าปีก็มีค่ะ รอฟังแล้วก็รอชิมเลยค่ะ ท่านบอกว่าตอนนี้มีเมนูใหม่ 5 อย่าง เช่น ชาเขียว ช็อกโกแลต รสผลไม้เปรี้ยว มะม่วง น่าลองทุกอย่างเลยนะคะ เมนูใหม่เหล่านี้เกิดจากองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น มีความเป็นไปได้ที่ลูกค้าจะสนใจ สามารถทำขายได้จริง ยังไม่เคยมีคนทำมาก่อนค่ะ
เคล็ดลับของการขายชาที่ดี และสามารถผลิตออกมาแล้วขายได้เรื่อยๆ ขายได้ดีตลอดเนี่ยมันมีอยู่ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือรสชาตินะครับ รสชาติจะต้องอร่อย ข้อที่2นะครับคือความเป็นไปได้ว่านะครับคนจะยอมรับขนาดไหน ถ้าคนไม่ยอมรับความเป็นไปได้ก็อาจจะขายไม่ได้ ข้อที่3นะครับข้อที่3คือปริมาณ ถ้าอร่อยแล้วทำได้แล้วปริมาณเราผลิตทีนึงได้ไม่เยอะผลิตไม่ทันมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ข้อที่ 4 คือทุนในการผลิตเนี่ยถ้า ผลิตทุนมันแพงเกินไป ผลิตก็อาจจะขายไม่ได้ นี่ข้อที่4ครับ และข้อที่ 5 คือ เคยมีมาก่อนในโลกนี้หรือเปล่า ถ้าผลิตในสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยจะเป็นยังไงครับ แปลกตาแปลกใจทำให้ผู้คนเนี่ยอยากกินอยากดื่ม แล้วก็มาเรื่อยๆ นี่คือเคล็ดลับ 5 ข้อครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมของดีตามคุณสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วค่ะ ชา5สีที่เราเห็นอยู่ มีชาแดงของไต้หวันเป็นเครื่องดื่มตั้งต้น และผสมส่วนผสมอื่นๆ ลงไปที่คิดว่าเข้ากันได้ค่ะ โดยต้องใช้ทีมวิเคราะห์วิจัยถึง 30 คน กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แต่ละอย่างออกมาค่ะ ซึ่งแม้จะขายแค่เป็นช่วงๆ ไม่ได้ขายตลอด แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าบางรสชาติ เช่น ชาช็อกโกแลต รสชาติดีจนมีลูกค้าเขียนจดหมายมาถึงท่านประธาน เพื่อขอให้ขายเมนูนี้อีกครั้งเลยค่ะ